เจ็ด สิบเจ็ด กลุ่ม สิบเจ็ด สิบเจ็ด แก๊งนะฮะ แล้วก็ได้มีการรวมตัวกัน มั่วสุมนะฮะ ก่อเหตุ นะครับ ตามจุดต่างๆในเขต ที่ตัวเองอยู่นะครับ ในอำเภอต่างๆนะครับ เบื้องต้นก็ตีกันเองระหว่างกลุ่มแก๊งก่อน นะฮะ แล้วก็ขยายวงนะครับ ไปทำร้ายร่างกายผู้บริสุทธิ์ นะครับ ไปทำร้ายร่างกาย นักท่องเที่ยวนะครับ ก็เกิดทำให้เกิดความปั่นป่วน มาสักช่วงหนึ่ง ในช่วงระยะเวลาประมาณ หนึ่งเดือนเมื่อประมาณสัก สี่ห้าเดือนที่แล้ว นะครับ ทางตำรวจภูธรภาคห้าเนี่ยเห็นความสำคัญนะครับ เกี่ยว กับเรื่องความสงบสุขของของคนเชียงใหม่ แล้วก็ ตลอดจนนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ เราก็ได้ร่วมมือกัน ในส่วนของตำรวจภูธรภาคห้า สืบภาคห้า จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน ก็ ร่วมมือกันเปิดยุทธการบุกบ้านนะครับ ทั้งเชียงใหม่และก็ลำพูน แล้วก็ขึ้นบัญชี กลุ่มแก๊งต่างๆนะฮะ หลักๆก็เป็น สิบห้า เอ้ย สิบเจ็ดบวกสองนะครับ เอ้ย สิบเจ็ดบวกสาม ประมาณ ยี่สิบ แก๊ง หลักๆประมาณ สิบเจ็ด แก๊งนะครับ ก็มีการจับกุม นะครับ จับกุมส่วนใหญ่ อยู่ในเรือนจำ อยู่ในสถานพินิจ นะครับ บางส่วน ก็สลาย สลายกลุ่มไปแล้ว แล้ว แล้วหลายกลุ่มนะครับ อย่างเหตุเนี้ยนะครับ ก็เป็น เป็นสมาชิก ของกลุ่มโซฮอตหางดง ซึ่งปัจจุบันกลุ่มโซฮอตก็ ก็หลบหนีนะครับ เปลี่ยนชื่อกลุ่มหลบหนีกระจายแตกกระจายไป ไปตั้งกลุ่มใหม่ในอำเภอหางดง สาเหตุมันก็เกิดจากหนึ่งในกลุ่ม โซฮอตนะฮะ นะครับ เป็นคนชนเผ่า อำเภอเชียงดาว ซึ่งแต่ก่อนอยู่ในกลุ่มโซฮอต ชื่อนายคำอ่อง นายคำอ่องอายุ ยี่สิบสอง ปี คนเชียงดาวนะครับ หลังจาก กลุ่มโซฮอตเนี่ยละลายไปแล้วนะครับ ก็ ก็หลบไปอยู่ที่ จังหวัดลำพูน นะครับ จังหวัดลำพูน จังหวัดลำพูนก็มีกลุ่ม ชื่อกลุ่มเยาวราชลำพูน ซึ่ง ซึ่งทางผู้การลำพูนกลุ่มนี้ก็ได้ทำการจับกุม มาหลายครั้งแล้ว นะครับ ครั้งแรกเมื่อพฤศจิกายนหกหก ก็ได้มีเหตุ ยิง วัยรุ่นเสียชีวิตนะครับทางมีปัญหากันกับกลุ่มโซฮอตเดิม กับคนชื่อเติ้ลนะฮะ นะครับ พอก็ย้ายไปอยู่ทางนู้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีเนื่องจากมีปัญหาก็ได้มีการนัดเคลียร์ปัญหากัน นะครับในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาที่ผ่านมาช่วงดึกช่วงประมาณตีสาม นะครับก็นัดกันกับกลุ่ม กลุ่ม อยู่ นะครับก็เข้าใจผิดว่าเป็นกลุ่ม กลุ่มหางดงนะฮะก็ไล่ใช้อาวุธอาวุธซามูไร สั้นเนี่ยนะครับดักทำร้าย ทั้งสองคนนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วทำไมตอนนี้ใช้สั้นมันสะดวกพกพาแล้วไงครับ
สะดวกพกพา
อ๋อ
อันนี้ไม่สั้นเลยนะ
นี่ไม่สั้นนะ
มีสั้น
ฟุตครึ่งเลยเนี่ย
แล้วหัวหน้าแก๊งมันตัวอ้วนหรือตัวผอมเนี่ย
ไอ้ ไอ้หัวหน้าแก๊งไอ้วัชรพันธ์โอ้
เขาอ้วนครับ
ที่อยู่โซฮอตเดิมเนี่ยที่เขาไปเข้ากลุ่มไอ้บาสเนี่ยอายุยี่สิบสอง
ครับ อ๋อ
เป็นเป็นเป็นพวกชนเผ่าอยู่เชียงดาว
คือมันฟันจนมีดดาบอะไรหักเลยนะ
อีกอันหนึ่ง
พวกต่างด้าวเนี่ยเดี๋ยวพ้นโทษมานี่ผลักดันออกเลย
ต่างด้าว นะฮะต่างด้าวพวกที่เป็นต่างด้าวก็ผลักดัน
นโยบายดี ไม่ได้ทำงานแล้ว
ครับ
แล้วเหยื่อที่ถูกทำร้ายนี่เป็นผู้บริสุทธิ์ใช่ไหมครับ
เป็นผู้บริสุทธิ์เด็กวัยรุ่นเข้ามาเที่ยวเชียงใหม่
ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวเลย
ไม่ได้เกี่ยวเลย
โอ้โหนี่มัน
เป็นเด็กอายุสิบตอนนี้ถาม
สี่คน
ครับอยู่มันไม่ใช่เคอร์ฟิวเพราะการออกมาเนี่ยเราตรวจทุกคืน
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าเด็กที่
ครับ
นะครับเพื่อสอบถามถ้าเกิดว่าเข้ามาซื้อของมาไปเรียนหนังสือไม่มีปัญหา
ครับ
แต่ถ้าเกิดรวมกลุ่มกันขี่รถเนี่ยนะครับผู้ปกครองต้องมารับทราบ
ครับ
นะครับถ้าว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วคุยไปแล้วแล้วก็อย่าปล่อยปละละเลยก็ต้องดำเนินคดี
เก่งมันอ้วน
นะครับ
หัวหน้าแก๊ง
โดนจับ เราเราไม่ไม่ไม่เปิดโอกาสให้
เรา ท่านนายกขอเป็นพรุ่งนี้เย็นตอนลงเครื่องได้ไหมทันไหม งั้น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 มาเลยแจ้งเชียงราย เชียงรายเชียงเชียงใหม่ลำปาง พร้อมพร้อมบ่ายสาม พร้อมพร้อมบ่ายสามแล้วนายกลงเครื่องห้าโมงแล้วมานี่เลย พรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้
โอ้โหมีดโอ้โหนะ
ห้าห้าโมง
สุดยอดเลยว่ะ
ที่นู่นอยู่ มา ประมาณ แก้ปัญหา แต่งหน้าที่ทำนะหน้าที่อะไรเนี่ยแต่งหน้าที่ รีบรีบ